สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกครั้งเช่นเคยครับกับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้ทางเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็จะพาท่านผู้ชมมาดู ต้นช้อนเงินช้อนทองจิ๋วครับตอนนี้เป็น กิ่งชำที่ผมชำไว้ ได้ประมาณเดือนหนึ่งชำแบบควบแน่นนะครับ ก็ดูใบเขายัง เขียวก็ผมคิดว่าก็น่าจะติดนะครับ คงจะ แตกรากออกแล้ว เพราะว่าใบที่ เขาที่อยู่ตาม ที่ติดมากับกิ่งเขาดูยัง เขียว สมบูรณ์ดีนะครับ คือผมได้ ทำการ ตัดออกมาจากต้นนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ แคะครับช้อนเงินช้อนทองแคะ ใบเขาก็จะไม่ใหญ่ ก็จะเล็กนิดเดียว มันก็จะแตกต่างกับ สายพันธุ์ใบใหญ่ คือต้นนี้เป็นสายพันธุ์ใบใหญ่ ก็จะทำการ ทำขึ้นทรง ซ้ายขวาหลังหน้าเหมือนกันทำเหมือนกันกับบอนไซทั่วไปนะครับ แต่จริงๆแล้วใบเขาจะใหญ่กว่านี้ เยอะเหมือนกันถ้าเราไม่ตัดบ่อยๆพอเราตัด แต่งกิ่งบ่อยๆใบเขาก็จะเล็กลงนิดนึงแต่ จะไม่เล็กเท่ากับ เป็น สายพันธุ์แคะ ใบเขาจะ ไม่ใหญ่ไปกว่านี้ครับ ก็มีแต่จะเล็กลงกว่านี้ สำหรับ สายพันธุ์แคะ ใบเขาก็จะเท่าเหรียญ บาทนะครับ เหรียญบาทรุ่นใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ รอแต่ง ต้นนี้รอขึ้นทรงแล้วก็ รอเลี้ยงตรง ลำต้นตรงนี้นะเขาให้ใหญ่ขึ้น ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งตรงทรงข้างบนเพราะว่าจะให้เขา รอเลี้ยงลำต้นตรงนี้ให้โตขึ้น ซึ่ง ต่อ ตรงโคนเขาจะใหญ่มากครับสำหรับต้นนี้ ก็ได้ทำการตัดทดมาหลายครั้งทดแล้วทดอีกเหมือนกันครับสำหรับ ที่จะสร้าง รายละเอียดสร้างกิ่งแขนง ดูรอยนะครับตามนี้ ที่แต่งกิ่ง รอยตัดทด แต่ก็ค่อนข้างที่จะ จัดทรงยากนิดนึงเพราะว่า สายพันธุ์แคะโตช้าครับนานนะต้นนี้ก็ รู้สึกว่าจะร่วม5 ปีได้แล้วครับที่ ทำมาแล้วตัดแต่งส่งมา ตอนแรกก็เริ่มจาก จิ๋วๆแบบนี้นะครับ ทำจากต้นเล็กอย่างนี้ก็คอยเลี้ยงให้เขาโตแล้วก็ตัดทดกันไปเรื่อยๆ ต้นนี้ผมก็จะ ลองสร้างดูให้เขาใหญ่เหมือนกับต้นแม่ที่ของเขาที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้ ว่าจะใช้เวลาอีก นานแค่ไหนกี่ปีถึงจะได้ต้นเท่านั้น ก็ฝากเพื่อนๆท่านชื่นชอบในงานไม้จิ๋วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาผมทำคลิปใหม่ๆออกมาคนก็จะแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ทางเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ